สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศหลังเตยล่าพี่น้อง <coughs> เรียบร้อยหมดแล้วครับพี่น้อง สบายดีหรือเปล่า เนี่ยพี่น้อง บรรยากาศตั้งแต่เช้า สวัสดีครับลูกปลาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลูกพลอย
พ่อเบอร์ว่า
ฮะเออกูไม่ได้นอนโทษทีโทษทีโอ้
อาบน้ำ
ยังเลย
ไปอาบเด้อกูไล่ออกจากรถไปเนี่ย
เออ เนี่ยกำลังด่าอยู่
บ่เป็นหยังกำลังกันนั่น นับอะไรอะลูก นับอะไร นับอะไร นับอะไร
นับตังค์
จ้ะขอโทษที่ถามนึกว่านับกระดาษ
พ่อก็ถาม
คือได้ยินข่าวว่าหมานคักแท้หมานคักแท้ ฟุก นอนหน้าปากไปทำอะไรนักหนา วิ่งไม้ใช่ไหม
มันเมื่อย
เขาบอกว่าคนหัวทองทองแดนเซอร์กูก็คิดไปก็มีผู้เดียวหัวลูกไส้กูตัวลูกสาวกูตัวเนี่ย เขาบอกว่าฟังลำโพงปลาฟังลำพูนใช่เราไหม
บ่แม่นเด้พ่อ
ไปทำอะไรไว้ ไม่ชอบให้คนนินทาเลยนะเนี่ย ไม่ชอบเลยทำไมต้องทำอย่างเงี้ยไม่ชอบมันบอกว่ามุกเก่าอีกแล้ว มีอะไรลูกว่ามา มีอะไร มีอะไรมา มีอะไร มีอะไร
อยากได้อันนั้นน่ะ
อยากได้หยัง อันก็ว่าของหวานของหวานขนมต้องได้กินเลยอยากได้อะไร กูว่ายิ้มนั่นนี่มีเหลือสไนกวัด อยากได้อะไรอ่ะ
อยากได้มงกุฎ
อ๋ออ๋อมงกุฎราคา100-200ได้มาเอาแบบไหนมา โอ้ยได้
ไหนขอดูหน่อย
โอ้ยโอ้ยไม่แพงอย่างเงี้ยเท่าไหร่
5,200
ฮะ
พี่ชูใจเอา
ขอพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สนี่ คลิปหน้าจะพอไหม5,200ครับพี่น้อง เท่าไหร่เท่าไหร่นะพูดใหม่เด้อ เท่าไหร่นะลูก
ซื้อตัวนั้นหนูขายบ่เป็น
5,200ค่ะ
แม่งบัดนี้5,200พูดเล่นหรือพูดจริงเนี่ย
เอา
พูดเล่นหรือพูดจริง
เล่นเนาะ ไปโลดเพื่อนก็ให้หนูมาคือกันแม่งๆกันใช่
แล้วไหนมาดูราคา มี5,200มันมีอะไรบ้าง
ขอดูหน่อยเอ้ยทำไมสวยจังอุ้ยสวยเด้พ่อ
5,200เนี่ยเซ็ตเนี่ย แม่มึงว่าไง
เขาสั่งทำมันต้องสั่งทำ
อ๋ออันนี้คือทำงานมือทำแบบไม่ใช่แบบเขาทำเสร็จแล้วคือเขาทำให้เรา
เขาต้องสั่งทำ
ชื่อว่าอะไร ชื่อว่าอะไร
ชื่อร้านเหรอ
เออ
นุกธนากร
นุกนิก
นุกนิกเครื่อง
อุ้ยดังดังดังนะเนี่ยก็ไม่ได้เฮ้ยเห็นหมอลำนางเอกเขาใช้กันเยอะนะ
อุ้ยสวยอ่ะพ่อ
สวยเลยลูกอันนี้คือสวยเหรอ
สวยสำหรับหนูว่าสวยนะ
ก็หาเงินได้ก็ไม่เป็นไรนะถ้าพวกนี้ก็แล้วแต่ลูกก็จะได้ก็ได้สั่งเลย ก็สั่งเท่าไหร่นะพวกเมื่อกี้พ่อได้ยินหูเท่าไหร่ราคา
5,200
บ่แม่น520เด้อพ่อ5,200
ก็ไม่เป็นไรได้แหละถ้าเกี่ยวกับพวกนี้เอาเลยเพราะว่าเงินมันหามาได้ก็เอา
ขึ้นรถแล้วสิเลย ฮะ
บ้าเขาเผยตัวตนแล้วเอาละ อย่ามาเรียกแม่นะไม่เอานะ นี่ครับโอ้ยแต่ละคน เท่าไหร่นะ5,200 ก็จัดเลยลูกไม่เป็นไรจัดเลย สวยพี่พลอยบอกว่าสวยใช่ไหมเอาถามพี่ บอสที่สวยไหม มันเป็นชุด
พี่ตี
ไม่กับพี่บอสนู่นไงข้างหลังอ่ะพี่ตีรู้อยู่ สวยปะ
สวยอันนี้สวย
ใช่ไหม มันนี่
นี่สวยจริง
พ่อบอกแล้วว่าสวย
บอก ถ้าสวยก็โอเคจัดไปลูก
ดูดน้ำแล้วคนเชียง
แล้วเขามีผ่อนไหม ผ่อนวันละ 20
ผ่อนโอ้ย
เขามีผ่อนมาลูก
พ่อแมนดาวโหลดเด้อ
ผ่อนไปใช้ไปเหรอ
อันราคากี่ล้านกี่แสนไม่ว่าหรอกแต่คนรักษานี่ที่บ้านนี่
ผ่อนได้นะพ่อซื้อให้ก่อนแล้วน้องค่อยผ่อนกับพ่อทีหลัง
ไม่เงินน้องได้เลย
ไม่ก็อยากผ่อนไงก็ผ่อนกับพ่อก่อน
ขอบคุณ ขอบคุณพ่อ FC นางอันกทมเนาะอ่ะก็บ่มีปัญหาเลยนะ
ไปวางโทรศัพท์ก่อนลูก
ตอนนี้หมื่น
ค่ะอันนี้อยู่
ไป ตอนนี้ 16,000นะ ถ้าซื้อนี่ก็ประมาณสัก 5,200
ก็จะเหลือ10,000
ก็ไม่ซีก็ไม่เป็นไรเพราะถ้าของแบบนี้เอาเหอะ แต่ประมาณซื้อมาเลยอีก3 มื้อเสียเลขาฟูมาถามไปไม่ได้ไปไหนเห็นแต่ กองเปล่าแต่บ่เอาได้เห็นแต่ลังปลายภาษา
เก็บดีๆ
เจ้าของมันไหนฝุ่นไปหาเปิดหมวกอยู่แถวบ้านผมบ่แม่นแน่ ก็โอเคจัดเลยจัดเลย เท่าไหร่นะพูดอีกทีดิ คราวหน้าอย่ามาพูดให้พ่อฟังแต่เช้านะถ้าแบบนี้
5,200 ค่ะ
ไม่ไหวลูกเราต้องเสียเงินเราต้องสายๆหน่อย10 โมง 11 โมงเที่ยงบ่ายๆนะไม่เป็นไรอันนี้ จัดไปจัดไปเอาเลย
คันบอกรอเที่ยงกับสิกินข้าวบ่แซ่บอีกละ
แล้วถืออะไรเนี่ย
ซื้อตังค่ะ
จากขอโทษที่ถาม <laughs> จะทำอะไรบ้าง จะทำอะไรตังเนี่ย ฮะ นับดิเท่าไหร่นับมา
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
อ่ะว่ามา ว่ามา ถือตังค์ทำอะไรนะ
เอาให้พี่ฟุกค่ะ
ให้ทำไมอ่ะมันนอนมันไปวิ่งไม้เมื่อคืนนี้ ใช่ไหม
เห็นนอนหน้าปากอยู่
เขาฟ้องว่าอินตั้งแต่ตี 2
ให้พี่ฟุกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่เล่นมุกพ่อเหรอแบบนั่งนับให้เลยเนี่ย
ไม่เล่น
ทำไมมันมุกอะไรมุกเก่าอ่ะ
มุกพ่อมันเก่าแล้ว
มุกมันเก่าเหรอพ่อ
โอ้ยกู FC ไม่มาด่ากูย้อนนี่แหละ อ่ะให้ก็ให้ที่หลังไม่เป็นไรนะ โอ้ยอ่ะ
น้ำตาไหลอาบ
น้ำตาไหลอาบแก้ม
แล้วทำไมหนูไม่ทันมุกนี้น่ะ
<laughs> มันเป็นมุกเบสิก
เอา ไว้พรน้องมันรู้จักโอ้ขอทาเถอะวะ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องให้หรอกละ
ก็ <laughs>
ไม่ใช่ว่าอย่าให้รู้นะว่าให้ผู้ชายน่ะ
บ่ให้พ่อ
มาหาเงินได้ อ่ะอวยพรให้น้อง
ก็ให้เท่าใดขอให้ได้กลับคืนเป็นร้อยเท่าพันเท่า เห็นบ่มื้อนั้นฉันอวยพรบอกว่าให้ได้มื้อละหมื่นเด้อว่านะ
เอาพูดจริงเหรอ
มาอีหลี
เอาจริงเหรอ
อีหลีพ่อมื้อนั้นไอ้หน้าเซเว่นเมื่อวาน
อวยพรฉัน
อวยพร
นี่แหมพ่อ
พลอยหน่อยสิ
อวยพรพลอยหน่อยสิ
<laughs>
ได้วันละหมื่นนะ
โอ้ อันพลอยก็ขอให้ได้คือกัน
สา
ให้มีเข้ามาวันละหมื่นคือกันเด้อ
ธุ อ้าว แล้วอีกนี่นะ
หนูได้มือละร้อยเหมือนกัน
อัน
เอาไว้ให้แม่ค่ะ
ไม่แหงใจนะ
ให้ทำไมอ่ะ แม่แม่
ค่าน้ำมันรถ
แม่ ค่าน้ำมันรถพะนะ แม่ ไม่เอาก็รับไว้ก่อนไป ไป ไม่ลูกสาวให้ก็ให้แม่ให้แม่ต้องพ่อมาได้ดอกพ่อนี่หูยดอกว่าเท่าไหร่20 บาทหูยดอกเอาไม่เป็นไรอ่ะแม่ก็มารับเลยอวยพรลูก ป๊า
20 บาท
ดแม่น้ำตาไหลอาบแก้มบ่บ่ต้องนะ เอาอวยพรลูกเดียว
อันนี้ค่าอะไรค่าน้ำมันเหรอ
แม่ช่วยน้ำมันเฉยมานะป๊าด
ขอบคุณมาก
ขอบใจแล้วว่ะ
โมเมนขึ้นรถไปมัน
เอาอวยพรลูกด้วย
ๆขอบคุณอะไร
อวยพรด้วย
เอ้ยพ่อนเตี่ย เฮงเฮงเด้อ แล้วก็ดูแลตัวเองลูกอย่าให้คนเข้ามาว่า
นี่
นั่นแหละ
อ่ะระหว่างย่าแต่แม่มันให้ น้ำตาไหลบ่
ไม่
ลองมาเปลี่ยน
ดีใจ
นึกว่าน้ำตาไหลอาบแก้มไหลลงมาแก้มวองอันนี้ก็ว่ารับมุกปาดเบิ่งเลขไข่ด้วย
เอฟซีสีดามาปะเนี่ย
บกเกี่ยวนะลูกให้ ให้จังขึ้นยังไงดอกหลังไม่นะ <laughs> โอ้ยแต่เผยความลับซ้ำ บ่ดราม่าดอกกับลูกเพิ่น ก็เราไม่ได้บังคับนี่แม่นบ่ไม่ได้บังคับนี่เนาะ
บ่ได้บังคับจ้า
น้องรู้จักแบ่งปัน
มันดีแล้วนะอู้พลอยพูดดีมากจริงๆ
ไม่ได้มาก็ให้ค่าน้ำมันแต่ว่าแต่ก็จะพาไปกินข้าวนี่แหละ
เอา ไม่พ่อ วันนั้นน้องได้น้องก็แบ่งนะ
เออ
น้องแบ่งพี่คนละร้อยคนละ
ยิ่งให้ยิ่งได้ตัว แต่นี่นะให้พ่อ20 บาทพ่อแปลกใจมันนี่แหละพูดคือไทยนี่นะ พ่อเบาดอกดีใจเบิดโอ้ ปาดอีแหล่โสตายโอ้แม่นอีแหล่โอ้ยรวย ตั้งแต่แม่สุภาพตั้งซื้อให้นี่ปาด ขอทาตัวนี้ อ่ะปาเขาเตรียมตัวเดินทางได้ป่ะเนี่ย
ไปแล้วเหรอพ่อ
ก็จะเดินทางแล้วมันแดดมานั่งลูกเรามานั่งตากแดดยังไง
ผ้าด้วยไปสั่งผ้า
โอ้สุดยอดแต่ว่าขอให้เจ้าร่ำรวยเด้ออีหล่ะ
เดี๋ยวตอนแรกหนูจะเอาหมกหน่อไม้ไปให้กินนะ
อ๋ออย่าบอกแล้วที่แม่บ้านบอก
ใช่เอาเขาเล่นอยู่บ้านหนูไง
อยากกิน พี่พลอย
เอาเลยบ้านไหน
บ้านไม่หนูมาเช่าบ้านอยู่ขอนแก่น3 ปีแล้ว ก็ไปเล่นอยู่แถวบ้านหนู
เอาเหรอ เอาเหรอ
พี่พลอย
ใช่ เออเดี๋ยวเอาไปให้เดี๋ยวตอนเย็นเอาไป
อยากกิน
จะกินอะไร
ให้ หมกหน่อไม้
หมกต้ม
อันนี้ของพ่อ อันนี้ของพ่อ
หมกหน่อไม้ใส่วิญญาณหมู
โอ้ย
เออ ปาด ปาดอีแหล่รวยก็คือปันนี่มาสู
หนูก็ที่ขึ้นรถเพื่อกันเหรอคะ
ปาดอีแหล่รวยคือ โอ้นั่งเป็นไงนางพัฒนาการเป็นไง ปาด
ออร่าความดูดแดด
<laughs>
เอาถอดบ่ถอดคอนแทคออก
เออ โอ้เสื้อขาวยังขาวอยู่แล้วเนี่ย เสื้อขาวยังขาวอยู่นะลูกนะ เมื่อคืนนี้ใครปลุกเต้ยลาหรือว่าไม่ได้นอนเลย
ไม่ได้นอนค่ะ
นี่แหละความผิดของเรา น้องน้องมันเลยไม่ได้นอนเลยนั่งว่านั่งตาเหลือกใกล้ๆปอกสมปอกอยู่บ่พี่สมปอกนอนบ่ พี่ปอกเขาไม่สบายไหมอ่ะ
ไม่ได้นอนค่ะ
อ่ะพี่สมปอกก็นั่งอยู่น้ำกัน <laughs> พวกนี้นั่งตาเหลือกแข็งอยู่
เดี๋ยวไปเอาเสื้อผ้าก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือรถกันเดี๋ยว
หนู
เสื้อผ้าอยู่บนรถบัส
ถอด
สรุปแล้วคือ5,200หนูสั่งเลยนะ เข้าใจไหมเอาง่ายเดี๋ยว ผมอย่าเพิ่งหาวนี่ <laughs> เอาง่ายคือเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกที ไม่ ถ้าแบบนี้ไม่ซีไม่หวงไม่อะไรหรอก คือเงินหนูก็ซื้อมาแบบของพวกหาเครื่องมือทำมาหากินเนาะ ไม่มีปัญหานะอย่างเงี้ย มันก็ความคิดดีนะเฮ้ย พูดได้ว่าอีแหล่ข่อยบ่นั่น อ่ะ ขออีกที น้ำตาไหลอาบแก้ม เอา <laughs> ให้ครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพอไหม เออ พ่อไอ้ไปทำการบ้านขายบัตรอะ เป็นไง เท่าไหร่ ได้ทำหรือยัง เท่าไหร่
บัตรราคาปิดกลุ่มนะคะ
กลุ่มปิด บ่แม่นปิดกลุ่ม
เออ กลุ่มปิด ราคาเหมา 499 บาทจ้า
นี่แล้ว
สำหรับวันต่อวัน
แล้วตะวันตะวันเท่าไหร่
เท่าไหร่วะ <laughs> 99 บาท
แหม ปิดกลุ่มสำหรับปิดกลุ่มมาเลย ไปเก็บเสื้อผ้าลูกไป นี่ครับ อ้าว บ่เป็นหยังดอก เอาพี่น้องนี่ครับ ด้วยความฮักความเป็นตาแพงของเพิ่น โอ้ ให้มาให้ค่าน้ำมันแม่ แม่ก็บ่คิดว่าฝันตัวเนี่ย ฮะ แม่ไว้ดี แม่บ่คิดว่าฝันนะ นางก็มีความคิดของนางอยู่ได ที่จริงนางน่ารักนะ ถ้านางแบบ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราค่อยๆเป็นค่อยไปเนาะ นางก็ดีขึ้นอยู่
ค่อย ค่อยๆตอดไปทีละน้อย
อันนี้สิให้นำน้องไง โอ้ย ดีใจกับน้อง บ่คิดบ่ฝัน เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ตามนั้นที่น้องปายขายบัตรนะครับเนาะ เอาไปนี่ก่อนเถอะนะ เอาเสื้อผ้ามา ไปแล้ว ไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ